สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมน็อตนะครับที่ Fox เช่นเคยนะครับและวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ C350 นะครับซึ่งจุดเด่นของรถคันนี้นะครับก็คือช่วงล่างนะครับที่เป็นระบบถุงลมนะครับทำให้การขับขี่ของทุกคนนะครับนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แรงม้านะครับที่ให้มาแบบไม่มีกั๊กเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคันนี้มีแรงม้ามากถึง 290 ม้าเลยทีเดียวนะครับ และใครก็ตามนะครับที่เป็นกังวลเรื่องน้ำมันนะครับ รถคันนี้ก็ดีไซน์ออกมาได้ตอบโจทย์เช่นเคยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับทางศูนย์บริการเขาเคลมมาเลยนะครับว่าสามารถวิ่งได้สูงถึง 47 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยนะครับระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่าเขาน่าจะวิ่งได้ประมาณ 20 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับก็ยังถือว่าประหยัดมากๆเช่นเคยนะครับรถคันนี้มือหนึ่งนะครับราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ 2,990,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้เป็นปี 2016 รุ่น Exclusive นะครับแต่คันนี้เนี่ยจะได้พิเศษตรงที่ กระจังหน้าของเขานะครับจะได้เป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับทำให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตาเบนซ์ตรงนี้นะครับจะเป็นตาจมแล้วนะครับ สำหรับ ใครที่อยากเห็นภาพเก่านะครับผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ และคันนี้นะครับไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 85,000 กิโลเท่านั้นเครื่อง 2,000 นะครับใช้น้ำมัน ควบคู่กับระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งการชาร์จของเขานะครับจะชาร์จอยู่ที่ระยะเวลา 4-5 ชั่วโมงนะครับไฟบ้านนะครับจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับแต่ wall charger จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับก็คือประหยัดเวลาขึ้น 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเราไปตามห้างสรรพสินค้านะครับเราจะได้ที่จอด สำหรับรถ plug-in ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้าของเขานะครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED Adaptive นะครับเป็น ILS แล้วตัวนี้นะครับแล้วก็มี Adaptive High Beam มาให้ปรับสูงต่ำเองโดยอัตโนมัตินะครับมี Cornering Light หมุนตามพวงมาลัยนะครับลดการเกิดจุดอับทางสายตาหรือว่า blind spot นั่นเองนะครับถัดออกมาครับตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับเซ็นเซอร์มีให้หน้าหลังนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 18 แท้จากโรงงาน Line Exclusive นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูไฟเลี้ยวกันครับไฟเลี้ยวคันนี้เนี่ยก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วนะครับ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายเป็นเปิดไฟฟ้านะครับท่อออกคู่แท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ เซ็นเซอร์มีให้นะครับข้างหลังนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ด้วย ไปดูภายในกันเลยครับ เข้ามาอยู่ที่ภายในของรถคันนี้นะครับ คือรถคันนี้เนี่ยจะเป็นทรงเบาะนะครับ ทรงเบาะ Artico นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ ซึ่งหุ้มด้วยหนังแท้จากหนัง Nappa นะครับ จะมี Paddle Shift มาให้นะครับ คือการเปลี่ยนเกียร์ผ่านพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์คนชอบขับรถเร็วๆเลยนะครับ ก็จะคอนโซลกลางนะครับ จะมีที่ใส่ของนะครับ หรือว่าจุดเก็บสัมภาระนะครับ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 จุดนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็น touchpad นะครับ เอาไว้ควบคุมหน้าจอตรงกลางของตัวรถนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมได้ 2 แบบนะครับ ก็คือ1 touchpad นะครับ แล้วก็ controller ตรงนี้นะครับ หมุนได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำว่า controller เนี่ยจะควบคุมได้ง่ายกว่านะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูโหมดการขับขี่ครับ โหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะครับ มีให้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกโหมดหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือโหมด Individual นะครับ คือถ้าเราขับรถเร็วๆนะครับ ก็จะเหมาะกับ Sport Plus นะครับ รองมาก็เป็น Sport Comfort Eco นะครับ ก็คือช่วงล่างก็จะแข็งไปตามโหมดนะครับ คือโหมดที่แข็งที่สุดก็จะเป็น Sport Plus นะครับ โอเคครับ แล้วก็ส่วน Individual นะครับ ก็คือเราสามารถปรับช่วงล่างหรือว่าพวงมาลัยความหนักเบาได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบางทีเราชอบช่วงล่างแบบแข็ง แต่ว่าพวงมาลัยแบบEco อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ รถคันนี้ไมล์อยู่ที่ 85,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ C350 นะครับ เป็นตัว Exclusive ปี 2016 นะครับ ราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 2,990,000 นะครับ คันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 85,000 กิโลเท่านั้น ราคาอยู่แค่เพียง 1,250,000 นะครับ และยังเป็นราคาที่ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลยทีเดียวนะครับ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% นะครับ ถูกมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับหลังการขายของเรารับประกันผ่านศูนย์บริการ Mercedes-Benz Thailand ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องนะครับ เกียร์เฟืองท้าย ระบบแอร์ ระบบไฟนะครับ กว่า 128 รายการ ถ้าชำรุดเปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าอะไหล่ทุกชิ้นนะครับที่เปลี่ยนเข้าไปในตัวรถนะครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ใครก็ตามนะครับที่สนใจสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0642144418 นะครับ หรือช่องทางทางโซเชียลมีเดียได้เลยครับ วันนี้ผมและทีมงาน Fox ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี